สวัสดียามเช้าจ้า ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศสุผู้สุคนนะจ้าเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะจ้า อากาศหนาวอยู่เนาะจ้ายามมื้อเช้า เช้าวันนั้น วันอาทิตย์จ้า ไปบัดนี้ สาวสว่างก็สิพาย่างออกกำลังกายเด้บัดนี้จ้ายามมื้อเช้า อากาศสดชื่นจ้า อากาศกำลังสดชื่นเนาะจ้ะเนาะ สิบสามองศาจ้า ย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้าพี่น้อง ยืดเส้นยืดสาย ระหว่างรอยายอั่น อยู่อั่นห้องไตเทียม เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า <coughs> ชีวิตประจำวัน สาวอีสานก็ได้ ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อจ้าเด้อ เป็นมาเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า ต่อสู้กันไป ในชีวิตคนเรา มันก็บ่แน่นอนจ้า การเจ็บเป็นเอ็นอุ่น มันก็ต้องดูแลเนาะจ้ะเนาะ ดูแลกันไปนี่ละ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลจ้า โรงพยาบาล บรรยากาศยามเช้าจ้า มีน้ำหมอก นี่ก็สนาม สนามฟุตบอล ก็มีน้ำหมอกเนาะจ้ะเนาะ <coughs> อากาศสดชื่นจ้า ก็บ่มีหยังหลายจ้า ดูแลสุขภาพเจ้าของนี่ล่ะจ้า ดูแลสุขภาพเจ้าของกันไป เป็นสิ่งสำคัญเนาะจ้ะเนาะ ก็ เรามีหน้าที่แตกต่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ คนเราทุกคนก็มีหน้าที่ มีหน้าที่มีอาชีพ ที่จะต้องทำ ที่จะต้องเฮ็ด ในการดำรงชีวิต จั่งใดสิอยู่ได้ การใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวัน มันก็ต้องมี มีภาระ ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้อง ซื้ออยู่ซื้อกิน จั่งใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องนี่ล่ะเด้อจ้าเด้อ เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ยังเช้าอยู่เนาะจ้าเนาะ ย่างออกกำลังกาย มื้อนี้ อั่น สาวสว่างก็ได้กับข้าวมา ร้านค้าร้านขาย มื้อนี้วันอาทิตย์ เขาก็สิบ่ อั่น บ่เปิดร้าน ก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวมาหุงข้าวให้ยาย ก็มีต้มไข่ มีต้มไข่ มีตุ๋นไข่ กินง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ สบายสบายเรา มันก็ กินเพื่อความอยู่รอด เดินลัดเลาะลัดเลาะอีกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เดินลัดเลาะลัดเลาะกันอยู่นี่ล่ะจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกัน เดินลัดเลาะลัดเลาะ บรรยากาศยามเช้า ยามเช้าวันอาทิตย์ ชมนกชมไม้จ้า ชมมกชมนกชมไม้ไป พาย่างอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ก็สิว่าล่ะเนาะ ลัดเลาะลัดเลาะ ลัดเลาะยามเช้า ลัดเลาะยามเช้าจ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝากแหน่เด้อพี่น้องจ้า ฉันก็สิมาเบิ่งพุ่มดอกไม้สวย เบิ่งดอกไม้สวย ดอก ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า มีหลากหลายสี คุณยายก็ชอบอยู่นะนี่ ซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างคนอีสาน กะใช้ชีวิตจั่งซี้ล่ะจ้า ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศซุผู้ซุคนนะจ้ะเด้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ สาวสว่างคนอีสาน คนนี้แหน่เด้อจ้าเด้อ เอามื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า